สวัสดีครับ เช้าวันที่ 27 มีนาคม ปี 2565 นะครับ วันนี้ก็มาดูโมเดล <coughs> เอาโมเดล MacBook มา Pro 15 นิ้วมา แชร์กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เรามาดูกันก่อนว่ามีข่าวอะไรบ้าง เช็คเงื่อนไขเที่ยว 6 ประเทศเกาหลีเวียดนามสิงคโปร์ไม่ต้องกักตัว งานแสดงไฟย่านตลาดน้อยเจริญกรุง 25 อันดับประเทศมลพิษ อันนี้แพทองธารเพื่อไทยมัดรวมชิงเก้าอี้นายก ตระกูลนายกนะครับผมมาแล้วนะครับ น้องแพทองธาร ราคาน้ำมันวันนี้อัปเดตล่าสุด นะครับประชาชนยื่น13รายชื่อคัดไม่เอาร่างพรบควบคุมการรวมกลุ่ม นะครับมังกรฟ้าแถลงหวยแพง ติดโควิดยังไงไม่ให้แพร่เชื้อ ตอนนี้กลายเป็นเหมือนเรื่องปกติ แล้วก็ข่าวที่หายไปจากหน้าของ Bangkok Biz ก็คือรัสเซีย ก็มาอยู่หน้าต่างประเทศสหรัฐแฉขีปนาวุธรัสเซียล้มเหลวคว่ำบาตรทำพิษ ชาวรัสเซียเครียดแห่ ซื้อยานอนหลับ IMF ชี้วิกฤตรัสเซียยูเครนเพื่อความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจเอเชีย นี่ผมก็ยัง มีความเกี่ยวพันกันนะครับ โอเค มาดูโมเดล MacBook กัน ก็ดาวน์โหลดตามลิงก์ description ด้านล่างเลยได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดตามลิงก์ description ด้านล่างเลยนะครับ เขียนบอกไว้ก่อน แล้วก็โมเดลทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยก็จะรวมไว้ที่หน้าเว็บเพจนะครับ ดาวน์โหลด ใต้ลิงก์ description นะครับ ด้านล่าง โมเดลอื่นๆนะครับ เข้าไปที่เว็บนี้นะครับ หรือก็มีลิงก์อื่นๆ นะครับ มีโมเดลเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ โอเค โอเคมา เรามาดูโมเดลกันตัวนี้ก็เป็นโมเดล MacBook Pro เวลาอันนี้มีเทคนิคพิเศษโมเดลที่ถ้า Material ครบ นะครับ ไม่มี Material ใดๆหลุดเลยเนี่ย ก็ให้แล้วเปิดมา Material ไม่ขึ้นอ่ะจะมีตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่ตรง Display ตรง User Define จะมีบล็อกอยู่จะมีล็อกอยู่ 4 ล็อกนะ1 2 3 4 ล็อกที่ 3 นะครับ ในแต่ละ Viewport จะมีนะครับก็ไปที่ Material นะครับ แล้วก็ถ้า Material ไม่หลุดเนี่ย เรา shade Material with View with Map ก็จะติดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดล โมเดลนี้มีทั้งหมด 38,873 Poly 44,512 Vertex สวยงามนะครับ วันนี้เราเป็นอะไรดีเราเช็ค Material ก่อนนะครับ ก็จะใช้เป็น Slate Mode เราจะมี Slate Mode กับ Compact Mode นะครับ แล้วเราก็เอา Material Pick Up ไปดูซิ ตัวนี้เป็น แล้วก็ double click ที่ Material มันเป็น Multi Sub Material นะครับ และตรงนี้ก็ใน Material ตัวแต่ละตัวเป็น Corona ฉะนั้นวันนี้เราจะ render ด้วย Corona กันบ้างหลังจากที่ V-Ray มาหลายวันแล้วนะครับขออนุญาตกรุ๊ปโมเดลไว้ก่อนนะครับ Control ผมตั้ง shortcut ไว้ Control G แต่ถ้าจะต้องการกรุ๊ปแบบผมก็กรุ๊ปแล้วก็กรุ๊ปนะครับ Control G ก็เหมือนอันนี้ด้วยเหมือนกัน คือผมไปตั้งไว้ครับ จริงๆของเพื่อนๆจะไม่มีคำว่า Control G นะครับ <coughs> กด Control O Control G Control G MacBook Pro 15 โอเค ทีนี้ ผมจะสร้าง plane ไว้ที่จุดใช้โหมด Create ตรงนี้นะครับ ก็เป็น Backdrop เหมือนที่เราเคยทำทุกวัน Create ปุ๊บมันจะปุ๊บอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สร้าง plane ไว้ที่ขนาด 1 นิ้ว 2 เซนครึ่งคูณ2เซนครึ่งเอาเป็นสัก 50 เซนนะครับ 50 เซนวันนี้ จะสังเกตว่า เป็นโมเดลนี้นะครับผมจะใช้เป็นหน่วยที่คุ้นเคยเป็น unit เมตรละกัน ว่าโมเดลเล็กโมเดลใหญ่เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเรามาสเกลภายหลังได้นะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นสัก อันนี้ไม่เอา segment อะไรเลย แล้วก็ขยายใหญ่ๆหน่อยสัก 20แล้วกัน โอเคก็ แล้วก็ผมจะสร้าง segment edit poly แล้วก็ ดึง edge ตรงนี้ขึ้นนะครับ เพื่อให้เกิดโค้ง เหมือนเคยเป็น backdrop นะครับเป็น backdrop ลักษณะนี้นะครับ ดึงลงมา แล้วก็ไปที่ edge แล้วก็ chamfer เพื่อให้เกิดโค้งมนสัก 32 segment อันนี้ก็ดูให้เกิดโค้ง แล้วก็เอา 32 segment โอเค ก็โค้งสวยงาม หลังจากนั้นก็จะมาใส่ material วันนี้ใช้เป็น Corona ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะตั้งกล้องแล้วเล็งไว้ก่อนนะครับใน viewport โอเค แล้วก็กด render setup F10 นะครับ หรือ F10 นั่นเอง ใช้เป็น Corona บ้างก็แล้วกัน Corona 2021 โอเค จริงๆมี Corona เวอร์ชัน7 ออกมาแล้วนะครับ เวอร์ชัน7 ออกมาแล้ว สามารถสอบถามได้นะครับมีอะไรก็ได้แชร์กันนะครับสำหรับ Corona 7 อันนี้ ผมจะไปที่ Library ของ Corona ที่มีนะครับ เพื่อสร้าง Backdrop เอาเป็นการ์ตูนตัดคัดการ์ตูนไหม เอาเป็น base ธรรมดาก็แล้วกันนะ คลิกขวาแล้ว คลิกที่โมเดลเรานะครับ อันนี้เป็นของ MacBook นะครับ ก็จะมี node มากมายเลย ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัว base model ธรรมดานะครับ โมเดลเป็นสีขาวผมว่าเปลี่ยนดีกว่า เอาพื้น เอา backdrop เป็นอะไรดี เป็นหนังแล้วกันบ้าง อันนี้เนาะ แล้วก็ assign นะครับ คลิกที่ตัว backdrop ของเรา คลิกขวาแล้วก็ assign to selection แล้วก็อย่าลืม UV W map ด้วยเพื่อให้เกิด pattern ที่สวยงาม ที่ใช้หนังเพราะว่าอยากจะให้ ตัว MacBook ลอยขึ้นมาเวลาทำเป็นเวลาเพื่อนๆเปิดมาจะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเค Render Preset มาแล้ว เราก็เปิด Render Setup หรือกด F10 นั่นเองเอา frame rate ดีมากนะครับ ผมใช้ GTX นะครับ แล้วก็โหลด Corona 2021 Setup โหลดเปี้ยง พอโหลดมาแล้วปุ๊บ เราก็ Start Interactive ได้เลยมีเวอร์ชัน7ไว้แล้วนะครับ ยังไงถ้าติดตามกันเดี๋ยว add ไลน์มาแล้วเดี๋ยวลองดูให้นะครับ โอเค เรียบร้อยสวยงามสำหรับ MacBook Pro วันนี้ก็เร็วๆนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่แสงอะไรเข้าไปเพิ่มนะครับ ก็คือเป็นตัวโชว์ Product เป็น backdrop อย่างที่เห็นในตัวเนื้องานนี้เลยนะครับ ก็ที่เหลือนั้นเราก็มาดูว่าเราจะเล่นแสงอะไรยังไงก็ EV เพิ่มไหมนะครับ ถ้า EV หนักไปก็เราก็จริงๆหนังก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับว่ามีหนังอยู่ เป็นทำเป็น backdrop อันนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเรา highlight compress สักหน่อยนะ20นะครับ 5 แล้วกัน 2 โอเค contrast 2เอาล่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยถึงพิธีนะครับสำหรับโมเดล MacBook นะครับ วันนี้ก็เร็วๆหน่อย แล้วก็มีวิธีการเปิด map เปิดอะไรนะครับ ก็ดาวน์โหลดตามลิงก์ description ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้ทำเป็น prop ประกอบงานนะครับ วิธีการ export เป็น SketchUp หรือ export เป็น Revit ก็มีลิงก์ที่ผมทำไว้แล้วแต่เก่าก่อนนู้นก็ลองไล่ดูข้างหลังนะครับแล้ววันนี้ก็เรียบง่ายดูดี Corona MacBook Pro ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ